ลืมเลยลืมเปิดแก๊สเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องสปปลาวนั่นนะ นี่กลับมาอยู่กับผมเดียวครับ โก้หวานเจี๊ยบ Channel บอกอาจอาจอาจใช้ติดติดขัดขัดด้วยมือนี่ บริถอน เลือกแล้ว จะเป็นคนดีแล้ว นี่มันหันหน้ากิน น้ำหวานเนี่ย เอ๊ะหวานเจี๊ยบ เป็นภาพ
แม่นนะบ่แม่นน้ำท่อมบ่
บ่เป็นภาพบ่คุณบ่บ่ชินตาดิ เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน มาเบิ่งไกลๆครับนี่ครับหมูเฮาครับ นี่นะครับเตรียมไว้ สันนอกสันนอก เอาสิมาล่างนะครับมื้อนี้ โอ้เก่งนี่มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้กินเราโอ้เก่งเลย ใส่กระเทียมนะครับลงไป เดี๋ยวใส่น้ำมันหั่นเข้าเลย สูตรนี้เขาสิต้มหมดแล้วครับเด้อโอ้ เขาจะคั่วเอาเลยเนาะใส่น้ำคั่วเอาครับ อยากได้น้ำน้อยน้ำหลายตามใจครับ เก็บบ่ทันใจ นี่ครับกำลังคั่วนะครับ คั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยว รอให้หม้อเดือดก่อน นะครับ ชิบุเดือด นี่เพิ่มน้ำ อยู่ด้วยกันกันได้พี่ นี่ครับ กำลังเด้งกำลังเด้ง เอาแค่นี้ได้ป่าวะ นี่ครับ
สุกบ่หลายหูดับเด้
อืม ดับทุกมือแล้วหู มือนี้ไม่ได้หูดับดอกมือนี้ ลืมเลย ลืมใส่เกลือเลย ใส่ไป เราเห็นด้วยรู้ว่าใส่เกลือ เนี่ยบ่ทันบ่ มันสุกแล้ว พอนะครับพอแล้ว เอาแค่นี้นะครับ มาปรุงกันเลยดีกว่าเย็นแล้วนะครับเย็นแล้วอายยังออกอยู่อะ ปรุงเลยดีกว่าครับ ดึกแล้ว ไปนะครับพริกป่นนี่โอ้คือสั่นเลย
บ่ได้ถอน
บัว มันขืนมันขืนกล่อง มันไม่ได้มันไม่ได้ทายไอ้มือแล้ว หายไปแต่วันนี้สิบหกอะ <laughs> คือโผ โผก็แรกนะครับ เดี๋ยวให้ควบแกงก่อนบนนั้นก็จะมาเล่า ใส่ไป ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วตำเองนี่เนี่ย นี่แต่มันเหี่ยมันไม่ใช่ได้เก็บ นี่ครับ ข้าวคั่ว ไม่ได้ก็ยังเป็นเนาะเงี้ยครับ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงมันบ่คือกันเลย ชูรส มักหลายใส่หลาย ใส่น้ำปลาไป นิดนึง เออ โคเละโคเละ สีมันคือจืดจริงๆสงสัยต้องเพิ่มพริกอีก นิดนึง อย่าสั่นนะเออนะทีเดียว <laughs> ต้องลงมือมือนี้ เออ เดี๋ยว กินตัวกินนี่ อืม อืม
เด้
อืม กระเทียมป่ะ บักนาวครับบักนาว คิดผิดเหรอ คิดผิด ขวาด่วนบด
สุกหลาย
อืม ใช่ป่ะ
อืมสุกหลายหมูแข็ง
นูนแข็ง ผ่านเลยครับพี่น้องเอ้ยผ่านเลยผ่านเลยทุกคน คิดมันครับมือ ลาบหมูกินนี่แหละ นี่ครับหน้าตา ลาบหมูมั้งครับพี่น้อง นี่อาจจะเบาบ่เก่งเลยเด้อ นี่นะครับหน้าตา จังไงกะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับมันดึกแล้ว สวัสดีครับ